ครับ สวัสดีครับ จากบริษัท United Instrument and Metrology นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทนำเข้าและจัดจำหน่ายเครื่องมือวัดอุตสาหกรรมภายในโรงงาน และเครื่องมือวัดอัตราการไหลภายใต้แบรนด์โตกิโกะนะครับ ซึ่งแบรนด์โตกิโกะมาจากประเทศญี่ปุ่น มีความเชี่ยวชาญนะครับทางด้านวัดอัตราการไหล ไม่ว่าจะเป็นของเหลวหรือว่าก๊าซนะครับ โดยในวันนี้นะครับเราจะมานำเสนอเครื่องมือวัดอัตราการไหลในน้ำมัน โดยมีขนาดให้เลือกตั้งแต่ท่อครึ่งนิ้วไปจนถึง 14 นิ้วนะครับ ซึ่งเครื่องมือวัดอัตราการไหลในน้ำมันของโตกิโกะนะครับ จะอาศัยหลักการแบบ PD Flow Meter นะครับ หรือ Positive Displacement Flow Meter หรืออีกชื่อหนึ่งนะครับ เรียกว่าตัว Oval Gear Meter นะครับ โดยมีคุณสมบัติดังนี้นะครับ ข้อแรกก็คือเป็นเครื่องที่มีค่าความละเอียดสูงนะครับ 0.5% ข้อที่2นะครับ เป็นลักษณะที่เป็น Compact Design ติดตั้งและก็อ่านค่าได้ง่ายนะครับ ส่วนข้อที่3นะครับ มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ครับ โดยสินค้าที่จะมานำเสนอในวันนี้นะครับ เป็นรุ่น FGB Type ซึ่งมีคุณสมบัติดังนี้ ข้อแรกนะครับ เรื่องของการติดตั้ง เราสามารถเลือกท่อได้ ตั้งแต่ไซส์ครึ่งนิ้วไปจนถึง 1 นิ้ว ข้อที่2นะครับ เรื่องของอัตราการไหลเราสามารถเลือกวัดได้ตั้งแต่ 40 ถึง 300 ลิตรต่อชั่วโมง ข้อที่3นะครับ ส่วนประกอบที่เป็น gear type rotor เนี่ยทำมาจากเรซิน ส่วนข้อที่4นะครับ ตัวน้ำมันที่จะมาวัดเนี่ยเราสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นตัวกลีเซอรีนนะครับ หรือว่าดีเซล หรือว่าเป็นตัว Light Weight Oil A Heavy Oil BC Heavy Oil ก็สามารถเลือกวัดได้ ครับ มาพร้อมกับตัวออปชันเสริม Totalizing Unit Electronic Type ซึ่งสามารถแสดงค่า flow rate ที่อ่านได้ โดยมีคุณสมบัติดังนี้ หน้าจอนะครับเป็นจอ LCD มีค่าความละเอียดถึง 8 หลัก อันที่2นะครับเรามีปุ่ม Reset กรณีที่เราต้องการ Reset ค่าไว้ที่ 0 อันที่ 3 ปุ่มโหมดนะครับ มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 โหมด โหมดแรกเราวัดเป็นหน่วยลิตรนะครับ โหมดที่ 2 เราวัดเป็นลิตรต่อชั่วโมง โหมดที่ 3 เราสามารถเลือกวัดเป็นลิตรต่อนาทีได้ กรณีเรื่องของ supply ที่จ่ายให้กับตัว display นะครับ เราสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นไฟ 12 ถึง 24 VDC หรืออย่างตัวนี้นะครับ เราเลือกเป็นแบตเตอรี่ลิเธียม ซึ่งมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน กรณีที่เราเลือกเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ แบตเตอรี่ใกล้หมดแล้ว เราก็ยังมีฟังก์ชัน alarm คอยเตือนเราด้วย หรือตัว Output นะครับ เราสามารถเลือก Output ที่เป็น Reed Switch ก็ได้ หรือว่าเลือกที่เป็น Micro Switch ก็ได้ หรือเราจะเลือกเป็นสัญญาณพัลส์ก็ได้ครับ รองรับความถี่สูงสุดได้ถึง 10 เฮิรตซ์ ครับก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำเครื่องมือวัดอัตราการไหลของยี่ห้อโตกิโกะจากประเทศญี่ปุ่น นอกจากนี้นะครับทางบริษัทยังเป็นตัวแทนจำหน่ายและนำเข้าเครื่องมือวัดอุตสาหกรรมภายในโรงงาน ไม่ว่าจะเป็นวัดโลจากประเทศอเมริกา จอร์จินจากฝรั่งเศส นิกจากเยอรมัน E พัท E จากประเทศออสเตรีย ฝากติดตามช่องทางการติดต่อกับบริษัทด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook Line Official เบอร์โทร อีเมล แล้วพบกับคลิปดีๆได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ